สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาช้อปปิ้งกันนะครับที่ Mega Bangna นะครับชั้นหนึ่งนะฮะเขามีงานกันตั้งแต่วันนี้คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมคือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็ลดสูงสุดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันกับงาน Xclusive Sale นะครับไปดูกันด้านในมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เขามีแบรนด์แบบ ยี่สิบสามสิบ แบรนด์ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ เข้ามาเป็นไงเวิร์กแบบใหญ่มาก แล้วก็โซนแรกเรามาดูเป็นโซนของ Ecco นะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์รองเท้าที่ผมชอบมากนะฮะแต่ว่านอกจากที่ผมชอบแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ชอบแบรนด์นี้มาก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่สบายมาก แล้ววันนี้ราคาเริ่มต้นดีมากนะแบบพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งปกติเนี่ยเขาแบบเริ่มต้นแบบ สามสี่ พันประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่านอกจากรองเท้าที่ใส่แบบชิวๆรองเท้าแตะแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีในโซนของพวกรองเท้าหนัง รองเท้าหนังก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีหลากหลายแบบเลยมี cut shoe มีเป็นออกฟอร์ดมีเป็น slip on ก็แวะมาดูกันได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นโซนของที่เป็น street fashion ฝั่งนี้นะฮะ ก็เป็นเหมือน multi-brand ที่เขาเอามาขายกัน ก็มีพวก Fear of God มี Nike Adidas New Balance ต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะมากเลย เข้ามาปุ๊บ เจอร้านนี้เลยนี่ ตรงนี้ แต่นอกจากรองเท้าแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกเสื้อผ้านะครับ มี Khaki Bros นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากเหมือนกันอันนี้ แวะมาดู พวกแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงเนี่ยมีค่อนข้างจะครบเลยนะครับ วันนี้มีลดสูงสุดแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เหลือ สองร้อย บาทอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าใครกำลังจะเดินทางปลายปีแบบนี้ ดูฝั่งของ กระเป๋าเดินทางได้ เพราะว่าก็มีหลายแบรนด์มากเหมือนกัน มี Polo World นะฮะ มี Eminent มี Guess ราคาแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ National Geographic นะฮะ โอ้โหเข้ามาแล้วแบบตาลายมากทุกคน นี่ก็เป็นแบรนด์แบบพวกเราไปเดินป่าขึ้นเขาอะไรประมาณนี้ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ La Fuma จุดไฮไลท์ คืออันนี้ผมว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบรองเท้าแบบ slip on ใส่ง่ายเนี่ยคุณต้องชอบแบรนด์นี้นะนี่คือ Toms นะฮะ Toms ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับ ก็จะเริ่มต้นสำหรับคอลเลคชันใหม่นะ เริ่มต้นลดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเป็นคอลเลคชันที่เป็นคอลเลคชันที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะอยู่ในโซนฝั่งนี้นะฮะ มาดูกัน ก็จะเป็นโซนฝั่งนี้นะฮะ เนี่ย ชิ้นแรกราคาเต็ม ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเท่านั้น คือแบบถ้าเกิดเรานึกภาพก็คือมันเหมือนเป็นการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีหลายแบบแม้แต่เป็น TOMS เนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้ที่เป็นทรงคลาสสิกของเขานะครับ ใส่สบายใส่ง่าย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนอะไรมาก เพราะว่ามันสามารถซักออกได้ง่ายมากๆสำหรับ TOMS นะครับ TOMS เนี่ยสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย ผมก็มีที่บ้านอยู่หลายคู่เหมือนกัน ส่วนใครที่อยากจะแบบไปกิจกรรม outdoor หน่อย ก็จะเป็นโซนฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือ Native นะครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้ายาง อี วี เอ นะ ก็ใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็แบบ ไม่ต้องกลัวน้ำเห็นไหมเพราะมันเป็นคล้ายๆเป็นยาง ก็มีทั้งหมดเลยนะครับ เป็นทั้งแบบตัว slip on สวมแบบนี้ แบบผูกเชือกก็จะเป็นอ่ะไม่ผูกเชือกสิ <laughs> เนี่ยเขาก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคงเลิกแบบสีประมาณเนี้ย ผมชอบมาก ก็ราคาอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ประมาณ ห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ เหลือประมาณ สองพัน ต้นๆ นี่แล้วก็เนี่ยอ่ะผมเอาป้ายให้ดูแล้วกันประมาณนี้ เกิดดูป้ายไม่ทันก็กดย้อนกลับไปกด pause เอาละกันนะครับทุกคน อุ้ยทรงนี้ก็สวย เนี่ย แต่ทรงนี้ผมว่ามันใส่สบายกว่า เพราะอย่างทรงพวกนี้พื้นมันจะแบบไม่ได้นิ่มมากใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นรุ่นนี้ เออพื้นมันนิ่มกว่า แล้วก็แบบมี step ขึ้นมาหน่อยนึง ผมว่ามันน่าจะเป็นการ support เท้าได้ดีขึ้นนะครับ โหทอมกับ Native คือแบบมาสองฝั่งคือเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ ผมชอบแบรนด์นี้มาก ทุกคนรู้ป่าวว่านี่คืออะไร นี่คือ EcoFlow อาจจะงงเฮ้ย EcoFlow คืออะไร อันนี้เขาไม่ได้ขาย Marshall นะ เขาขายตัว เราเรียกว่าเป็นเหมือน power bank อันใหญ่ ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราต้องแบบไปข้างนอกไปเข้า ไปเข้าแคมป์ก็ดูแบบเด็กไปหน่อยใช่ไหมแบบไปตั้งแคมป์หรือว่าบางทีเราเป็นช่างอย่างอย่างอย่างผมทำอสังหาใช่ไหมบางทีผมต้องไปเอาพวกแบบเจาะสว่านต่างๆเนี่ยไปใช้นอกสถานที่แต่ว่าเราไม่มีปลั๊กไฟ เราก็เอาไอ้เครื่องเนี้ย ชาร์จไฟเก็บไว้ อุ้ยมันเบาด้วยนะ นี่เบามาก แล้วก็เอาไปตั้งไว้ แล้วมันก็เหมือนเป็น power outlet อะเราก็เสียบปลั๊กของเราเนี่ยไอ้พวกเครื่องสว่านต่างๆเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถใช้ไฟได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็เปิดทีวีดูได้ครับบอกแปดชั่วโมงนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องใหญ่มากเนี่ยสามารถชาร์จรถได้เลยทีเดียวชาร์จตู้เย็นอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดชาร์จรถอาจจะได้ไม่ได้วิ่งไกลสักเท่าไหร่แต่ว่าก็พอทำให้เราสามารถขับได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับก็แวะมาดูกันได้ตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าวันนี้มี ลดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
ลดสูงสุด แปดพัน บาทครับผม
ลดสูงสุด แปดพันบาทนะฮะ
ลดสูงสุด แปดพัน บาท ของแถมมูลค่ารวมสูงสุด แปดพันเจ็ดร้อย บาท
โอ้โหแล้วก็มีของแถมมูลค่ารวม แปดพันเจ็ดร้อย บาทกันด้วยนะครับเจ๋งมากอันนี้เป็นแบบ
ครับผม
เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่ค่อยได้เห็นขายที่ไหนนะมาดูที่นี่กัน ขอบคุณนะครับเอ้าลืมไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่คือ Hydro Flask นะฮะก็หลายๆคนผมว่าคุ้นกันอยู่แล้วแหละก็จะเป็นกระติกน้ำ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเขาไม่ค่อยลดราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ แต่งานในวันนี้ลดมีลดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผมพาดูรอบๆแล้วกัน มีเป็นแก้วน้ำนะฮะแบบนี้แก้วน้ำก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเซลล์เยอะเนี่ยก็อยู่โซนนี้นะฮะ เนี่ยก็มีป้ายดูเลยว่าลดเท่าไหร่ยังไงกันบ้างลดแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่สี่ร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบ สามพันสามร้อยเหลือ สองพันหกร้อย ประมาณนี้ มาแล้วแบบครบจบ <laughs> ในงานเดียวมีทุกอย่าง Herschel กระเป๋าเนี่ยก็ลดเยอะเหมือนกัน สูงสุดก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีราคาแบบ one price แปดร้อยเก้าสิบ บาทด้วย นี่อย่างนี้ ไงบ้าง นิ่มมาก อย่าง Herschel ผมว่าหลายๆคนชอบเพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ย เวลาเราสะพายเนี่ยเขาจะแบบมีตัว support หลังแบบอย่างเงี้ย มันก็จะนิ่มๆ แล้วก็แบบล็อกหลังเราไว้ได้ทำให้เราใส่นานแล้วก็ไม่ปวดหลังนะครับ อย่างใบนี้นะฮะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ สิบห้า นิ้วเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มาดูป้าย เหลือ สามพันแปดร้อย นะ ก็มีหลากหลายราคา มีหลากหลายแบบให้ดู ส่วนลดเยอะๆน่าจะเป็นอันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เหมาะกับสงกรานต์ปะเลยไปแล้วซื้อไปเผื่อปีหน้าแล้วกัน อย่างเมื่อกี้แบรนด์ Native ใช่ปะก็คือผมว่ามันเหมาะกับ รองเท้าที่ใส่ช่วงหน้าฝนนะเอาวันนี้ผมก็พยายามซื้อติดบ้านเอาไว้ประมาณหนึ่งเหมือนกันครับแบบติดหลังรถอะไรอะไรแบบเนี้ยนะครับ มี Sea to Summit ด้วยนะครับ วันนี้ก็สำหรับคนที่แบบชื่นชอบการเดินทางก็มี ที่มันเป็นเป็นหมอนคอเวลาที่เรานอนอย่างเงี้ยนอนบนเครื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ เราสามารถเก็บได้ด้วยนะฮะ อันเนี้ยก็ ใช้งานง่ายๆแบบนี้ ปึ๊บ ก็ลดสูงสุดวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนแบรนด์ที่ผมว่าตอนนี้กำลังฮิตมาก แล้วแบบแต่ละคนก็บอกว่า เฮ้ย มันเป็นแบรนด์ที่มันดีมากสำหรับการเดินทางคือ อันนี้ Pacsafe นะฮะทุกคน Pacsafe คือแบรนด์ที่เขาบอกว่าเขาป้องกันการถูกโจรกรรมได้ เราจะเฮ้ย มันจะโจรกรรมยังไงนะครับเนี่ยเป็น anti thief bag นะครับ คือผมหยิบกระเป๋าให้ดูแล้วกัน พวกกระเป๋าอย่างเงี้ยเขาจะป้องกันการการเอามีดกรีดนะฮะ หรือว่าการที่ คุณจะโดนโคลนโทรศัพท์ของตัวเองไปนะถ้าเกิดเราดูตามหนังใช่ไหมเราก็เห็นแบบเขาเอาโทรศัพท์เครื่องนึงมาแล้วก็มาแปะไว้กับเครื่องเรา แล้วเขาก็โคลนข้อมูลของเราไปได้เลย แต่ว่า แบรนด์เนี้ยเขาป้องกันได้ซึ่งผมว่าเอ้าเหรอ มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย จากราคามันหมื่นหนึ่งนะ ก็จะเหลือมัน ห้าพัน กว่าบาท แต่ผมว่าโอเคราคามันอาจจะไม่ได้ถูกมากแหละ แต่ว่าวันนี้เขามาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราเที่ยวบ่อยๆผมว่ามันก็โอเคกับการที่เราจะไม่ถูกกรีดกระเป๋านะครับ เราก็จะมีพวกตัวล็อกพวกนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม คือนอกจากที่เราป้องกันการโดนกรีดแล้ว เขาก็ยังมีตัวล็อกซิปแบบนี้ เหมือนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆประมาณนั้นเลยเห็นไหมอย่างเงี้ย มันก็ล็อกได้ นะครับ นี่ปุ๊บดึงออกมาได้ แล้วก็ล็อกเข้าไปได้นะครับ ทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> มีหลายแบบมาก ก็จะมีแบบหลากหลายดีไซน์อย่างเงี้ย ก็จะเป็นดีไซน์แบบสะพายข้างของคุณผู้หญิงอย่างงี้ก็ได้ นะ แล้วก็กันการโดนกรีดด้วย แล้วก็มีพวกแบบใบเล็กๆ หรือว่าเนี่ยมัน feel เหมือนแบบเราใส่กระเป๋าใบเล็กใส่คอมพิวเตอร์ใบเล็กๆก็ได้นะฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยก็กันน้ำด้วย นอกจากกันการโจรกรรมแล้วก็ยังกันน้ำด้วยนะฮะ โอเค ผมว่าโซนกระเป๋าน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไป ดูโซนปิดท้ายที่รองเท้าแล้วกัน อันนี้ก็ยังเป็นโซนของ Kershel อยู่นะ ฝั่งนี้ โอ้โห สีสันสวยงามมาก โอ้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดทุกคน อ่ะ ปิดท้ายที่รองเท้าฝั่งนี้ นี่คือ Seek นะฮะ Seek ก็จะมีรองเท้าหลากหลายแบรนด์มาก ตั้งแต่แบบ Converse วันนี้เห็นมี Avance ด้วย แล้วก็ New Balance มาด้วยนะครับ วันนี้ลด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ว้าว ราคาดี ราคาดี มีรุ่นไหนที่ผมว่าสวย ผมว่ารุ่นนี้สวย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ Chuck Taylor เจ็ดสิบ นะครับ เหลือเท่าไหร่อ่ะคู่นี้ Chuck Taylor เจ็ดสิบ ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย จากราคา สามพัน บาทนะครับ มีมีหลายสีด้วย เป็นผมผมคงเลือกแบบสีฟ้าอะไรเงี้ย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย เองทุกคน ราคาดี ขอบคุณนะครับ แวะมาดูฝั่งของแวนหน่อยแล้วกัน แวนก็มี เอส เค แปด High ก็มีนะฮะ มีเป็นตัว Authentic ก็มี นี่ผมกำลังจะรีวิวในช่องด้วยนะครับ ไปลองดูได้นะครับสำหรับแวน Authentic ราคาเหลือ สองพัน บาทกลมๆ ประมาณนั้น ตอนเด็กชอบมากเลยสีเนี้ย โตมาไม่ได้ใส่ ฝั่งนี้ Hoka One One นะฮะ รองเท้าสำหรับคนที่ชอบเดินป่าไป trail ไป trekking อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ คู่นี้มี New Balance ห้าห้าศูนย์ ด้วย ห้าห้าศูนย์ เหลือ สามพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะฮะ นี่ตัวนี้ ห้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ อันนี้เหลือ สามพันสองร้อย รุ่นนี้ ไอ ยู ใส่ ถ้าใครดูในช่องก็จะชอบ ไอ ยู มาก New Balance นะครับ โอเค ผมว่างานของเราวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ แบรนด์ด้วยกัน ก็ได้ใครที่ อยากจะกำลังหาที่ช็อปปลายปีลองแวะมาดูกันได้นะครับ ที่ Mega Bangna ชั้นหนึ่งนะครับกับงาน Xclusive Sale นั่นเองนะครับ ก็มีจนถึงวันนี้จนถึงวันที่ สาม ธันวาคมหรือว่าวันอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายฮะ